เอาละสวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็จะมาขึ้นถึงหัวข้อสุดท้ายของเราแล้วนะครับคือการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ระบบสมการเชิงเส้น สองตัวแปรนะครับอ๋อบทนี้เป็นบทที่ ตีความโจทย์เนี่ยค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับเวลาเราเรียนเรื่องนี้กันไปแล้วอ่ะเราจะตีความง่ายมากเลยอ่ะเป็นยังไงลองมาดูกันเลยครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จงหาจำนวนสองจำนวนซึ่งมีผลบวกเท่ากับเศษห้าส่วนสี่และผลต่างเท่ากับเศษสามสิบเอ็ดส่วนสี่นั่นเองนะครับมาลองเลย <coughs> ขั้นตอนแรกครับในเมื่อเราเรียนเรื่องระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรแล้วครับเรากำหนดให้เลยครับ ให้จำนวนแรกนะครับเป็น เราให้กันเลยครับให้จำนวนเราเราไม่รู้ใช่ไหมมันให้หาจำนวนสองจำนวนถูกไหมลูกเราไม่รู้ว่าจำนวนแรกเป็นอะไรเราก็ให้เป็น เป็นอะไรนะเป็นตัวแปรอะไรครับ x ไปเลยครับอ่าทีนี้ มีตัวแปร x และมันให้หาสองตัวใช่ไหมอ้าวตัวแรกเป็น x อีกตัวเราเป็นอะไรดี อีกตัวเป็นอะไรดีครับอ่าเพราะฉะนั้นครูก็เลยให้จำนวนอีกจำนวนหนึ่งเนี่ย เป็น มี x ก็ต้องมี y คู่กันไปนะครับเป็น y ไปเลยครับ อ่าแล้วให้ตัวแรกเป็น x ให้อีกจำนวนหนึ่งเป็น y นะครับ บอกให้ไหน บอกอะไรต่อครับ เขาบอกว่าโจทย์เดี๋ยวบอกว่าให้หาจำนวนสองจำนวน ซึ่งมีผลบวกเท่ากับเศษห้าส่วนสี่ใช่ไหม เราก็มาพิจารณาต่อเลยครับนะเขาบอกนี่ครับเอามาจากโจทย์นะลูกเอามาจากโจทย์นะครับ จากจำนวนสองจำนวนนะครับแหมมันบอกว่ามีผลบวกนะขีดไว้มีผลบวกเท่ากับเศษห้าส่วนสี่เนี่ยเราก็มาพิจารณาเลยบอกว่าสองตัวเนี่ยมันบวกกันได้เศษห้าส่วนสี่ใช่ไหมก็คือ x กับ y เนี่ย ครับมันเป็นไง x เนี่ย กับ y นะครับ x บวก y อ่ะเขียนตรงนี้ x เนี่ย บวกกับ y เนี่ยอ่ามันจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับเศษห้าส่วนด้วย สี่ใช่ไหมเออนะเนี่ยถูกไหมจำนวนเนี่ยสองจำนวนเนี่ยมีผลบวกคือมันบวกกันเท่ากับเศษห้าส่วนสี่นะครับ อ่าแล้วโจทย์มันบอกว่าอะไรอีกและผลต่างเท่ากับเศษสามสิบเอ็ดส่วนสี่ผลต่างคือการอะไรนะ ลบถูกไหมครับ อืมเพราะฉะนั้นครับโจทย์มันก็บอกอีกว่าผลต่างของสองจำนวนเนี่ยเท่ากับเศษสามสิบเอ็ดส่วนสี่ก็คือ x ลบ y เนี่ยมันจะเท่ากับเศษสามสิบเอ็ดส่วนด้วย สี่นั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งจากตรงเนี้ยนี่ไง ขอลบขอลบหน่อยขอลบหน่อยอันนี้เป็นสีฟ้าดีกว่า นะครับ x ลบ y เท่ากับเศษสามสิบเอ็ดส่วน สี่ นะครับเออสีฟ้าเพราะอะไรนี่ไงครูจะให้สมการสีแดงอันนี้เป็นสมการที่หนึ่งอ่าสีฟ้าเนี่ยครูจะขอให้เป็นสมการที่สองนั่นเองอ่าเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเหมือนที่เราเรียนกันไปเลยง่ายกว่าด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับเราจำหลักการแก้ได้ไหมหลักการแก้ระบบสมการนี่ไงโดยการกำจัดตัวแปรขั้นตอนแรกครับทำสัมประสิทธิ์ให้เท่ากันซึ่งข้อนี้สัมประสิทธิ์มันเป็นไงกันเท่ากันอยู่แล้วด้วยนะครับ <coughs> พอเท่ากันเสร็จปุ๊บขั้นตอนแรกเราผ่านเลยครับขั้นตอนที่สองครับคือ <coughs> เอาสมการเนี่ยมาบวกหรือมาลบกันนะครับซึ่งก็ต้องพิจารณาที่เครื่องหมายซึ่งถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเราเอาสมการมาลบกันถ้าเครื่องหมายต่างกันเอาสมการมาบวกกันแล้วแต่ว่าเราจะกำจัดอะไรนะครับสมมุติข้อนี้ถ้าจะกำจัด x ถูกไหมลูกหนูก็ต้องเอามาลบถ้าเอากำจัด y หนูก็เอามาบวกข้อนี้ครูขอกำจัด y แล้วกันนะครับครูไม่ชอบ ครูชอบบวกครับสายบวกนะครับชอบบวกนะก็จะขอบวกกันเลยนะครับเอาการบวกเนี่ยเอาอะไรตั้งก็ได้นะครับสมการที่ถึงตั้งสีแดงดีกว่านะครับสีแดงสมการที่หนึ่งตั้งครับสมการที่หนึ่งตั้งลบด้วยครับสมการที่สองครับอ่าสมการที่หนึ่งตั้งลบด้วยสมการที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับเราก็ทำเหมือนเดิมเลยคือ x บวก y มาทำอะไรกันนะอ้าวครูบอกเอามาบวกนี่แล้วครูเขียนลบทำไมเอามาบวกนะครับบวกกับ x ลบ y นะครับอืมเท่ากับเท่ากับอะไรครับสีแดงขึ้นก่อนคือห้าส่วนสี่อ่าแล้วก็บวกกับสามสิบเอ็ดส่วนด้วย <coughs> สี่ครับอืมทีนี้ก็คิดเลขคิดเลขครับวงเล็บแดงครับหน้าสมการปลดวงเล็บได้เลยครับ x บวก y ครับแล้วก็วงเล็บสีน้ำเงินครับหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็ไม่มีตัวเลขข้างหน้าวงเล็บถอดได้เลยกลายเป็นบวก y นะครับไอ้บวก x ลบ y เท่ากับครับเท่ากับอะไรเอ่ยอุ้ยเท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับวงเล็บสีแดงคือเศษห้าส่วนด้วยสี่นะครับแล้วก็บวกกับหน้าวงเล็บอันนี้ก็ถอดวงเล็บได้เลยหน้าวงเล็บเป็นบวกแล้วก็ไม่มีเครื่องหมายลบนะครับไม่มีตัวเลขนะครับสามสิบเอ็ดส่วนด้วยสี่ครับอ่าทีนี้บวกเลขกันแล้วนะครับ x บวก x ได้ สอง เอ็กซ์ นะครับได้ สอง เอ็กซ์ x บวก x ได้ สอง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ ซึ่งไอ้เจ้า y เนี่ยบวก y กับลบ y ก็เป็นศูนย์นะครับตัดกันไปทีนี้ครับเท่ากับครับทางขวาครับ ทางขวาครับ การบวกเศษส่วนนี่เด็กๆผิดเยอะนะครับการบวกเศษส่วนเราจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนมันเท่ากันนะครับพอตัวส่วนมันเท่ากันปุ๊บเราเขียนตัวส่วนรอไว้เลยครับอย่าไปทำอะไรกับมันนะครับ อ่าทีนี้ครับเราก็เอาตัวเศษมาทำไมบวกกันนะครับ ก็จะกลายเป็นสามสิบหกนะครับการบวกเศษส่วนนะตัวส่วนไม่ต้องเอามาบวกนะครับบวกแต่ตัวเศษนะครับ ต้องให้เศษเท่ากันก่อนนะครับถึงเอามารวมกันได้นะลูกนะครับหนูอย่าไปดันเอาบวกข้างบนบวกข้างล่างอันนั้นมันคือการคูณนะครับอันนั้นมันคือการคูณนะครับ ทีนี้ครับต่อเลยครับ <coughs> คิดเลขแล้วกันสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สี่อ่าสี่แล้วได้สามสิบหกครับ สี่ เก้า สามสิบหกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับ สอง เอ็กซ์ เนี่ยจะเท่ากับเก้าแล้ว x เดียวล่ะจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะเท่ากับ เศษเก้าส่วนด้วย สองนั่นเองนะครับอ่าได้ค่า x มาแล้วตอบเลยไหมลูก ตอบไม่ได้ให้หาจำนวนสองจำนวนเราได้มาจำนวนเดียวเราก็ต้องหาอีกจำนวนหนึ่งนะครับ หาอีกจำนวนหนึ่งยังไงนะครับอ่าโดยการแทนครับ แทนเลยครับอ่าขอเขียนสิ่งฝั่งนี้นะครับแทน หา y ครับโดยการแทนครับ อืม แทน y เอ้ยแทน x ครับเราได้ x มาแล้วนะครับเราเราจะหา y เราแทน x เท่ากับเศษเก้าส่วนสองครับแทน x เท่ากับเศษเก้าส่วนสองในสมการที่เท่าไหร่ดีลูก หนึ่งหรือสองดีแนะนำเอาเลขน้อยๆใช่ไหมก็เอาสมการที่หนึ่งไปเลยครับ ก็จะได้เป็น อ่า x บวก y ใช่ไหมเท่ากับเศษห้าส่วนสี่ซึ่ง x เนี่ยเราหาได้แล้วก็คือเศษเก้าส่วนสองนะครับ บวก y y เท่ากับเท่าไหร่เราไม่รู้เรากำลังจะหานี่ไงนะครับก็จะเท่ากับ เท่ากับอะไรครับสมการที่หนึ่งเขาบอกว่าเท่ากับเศษห้าส่วนด้วย สี่นะครับเศษห้าส่วนสี่นะ โอ้ย จอมันชอบ นะครับอันนี้เส้นเบี้ยวนิดนึงนะครับ <coughs> ทีนี้ก็ย้าย y อย่างเดียวนะครับย้ายให้เหลือ y ครับกลายเป็นเศษห้าส่วนสี่ครับย้ายเก้าส่วนสองไปทำอะไรครับ ไปลบนะครับ ไปลบ ก็กลายเป็นลบกับเศษเก้าส่วนสองนะครับอ่าทีนี้ครับคิดเลขครับ y เดียวจึงเท่ากับ เท่ากับอะไรครับ <coughs> ก็จะได้เป็น อ่ การบวกลบเศษส่วนเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะครับทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนใช่ไหมทีนี้ครับอันนี้มันเป็นเลขสี่อันนี้เป็นเลขสองเอ๊ะทำยังไงให้มันเท่ากันนะก็คูณ คูณอะไรนะคูณสองนะครับมันจะได้กลายเป็นสี่เท่าไงคูณยังล่างเดียวไม่ได้ต้องคูณข้างบนด้วยนะครับก็จะได้เป็นเศษห้าส่วนด้วยสี่เนี่ยลบกับ <coughs> ลบกับ เก้าคูณสองเป็นสิบแปดครับส่วนด้วย สี่นะครับโอ้ลบกันเลยครับติดลบแน่ๆก็จะได้เป็น สิบสามครับ ส่วนด้วย สี่ใช่ไหมครับอ่าขออภัยลบสิบสามนะครับส่วนด้วยสี่ ได้ไปแล้วได้ทั้ง x แล้วได้ทั้ง x แล้วครับได้ทั้ง y แล้วด้วยนะครับได้ทั้ง x แล้วก็ y ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ถามหาอะไรครับโจทย์ถามหาว่าจำนวนสองจำนวนนี้มันคืออะไรซึ่งเราได้มาแล้ว ว่าจำนวนสองจำนวนนี้มันคืออะไรใช่ไหมลูก นะครับเพราะฉะนั้นครับตอบเลยครับเพราะฉะนั้นครับ จำนวนตอบครับจำนวนสองจำนวนนั้นคือ เศษเก้าส่วนด้วย สองและ ลบ <coughs> ลบสิบสามส่วนด้วย สี่นั่นเองนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ช่วงนี้สอนเยอะนะจะใช้เสียงเยอะนิดนึงนะครับ อ่าทีนี้มันเป็นลบได้นะลูกโจทย์มันไม่ได้บอกใช่ป่ะว่าเป็นจำนวนบวกหรือจำนวนเต็มลบนะครับมันเป็นบอกแค่จำนวนเฉยๆจำนวนสองจำนวนนะ แสดงว่ามันอาจจะเป็นลบกันก็ได้นะครับ ไม่เชื่อหนูลองเอาไปบวกกันนะครับหนูลองเอาไปบวกกันนะเนี่ยบวกกันเนี่ยเก้าส่วนสองบวกกับไอ้ลบสิบสามส่วนสี่มันจะได้เศษห้าส่วนสี่ไม่ไม่เชื่อหนูลองไปบวกดูนะครับ ลองบวกคร่าวๆก็ได้เก้าสิบเก้าก็สองสิบแปด สิบแปดลบสิบสามก็ได้ห้านะครับคิดแบบเร็วๆก็ลองดู นะโอเคผ่านไปแล้วข้อที่หนึ่งนะครับโอ้ easy มากเลยใช่ไหมเรื่องนี้มองปุ๊บเขียนปั๊บปั๊บทำปุ๊บปุ๊บอ่าจบ ไปต่อข้อต่อไปครับ ข้อที่สองนะครับ อ่าตัวอย่างที่สองเลยนะครับ ถ้าครึ่งหนึ่งของผลบวกของจำนวนสองจำนวนเป็นสี่สิบสาม และสามเท่าของจำนวนน้อยมากกว่าสองเท่าของจำนวนมากอยู่ที่สามจงหาสองจำนวนนั้นโอเคโจทย์บอกให้หาสองจำนวนนั้นถูกไหมโจทย์บอกให้หาสองจำนวนนั้นนะครับ ทีนี้ครับ อ่ามาดูโจทย์กันนะครับ ถ้าครึ่งหนึ่งของผลบวก ของจำนวนสองจำนวนเป็นสี่สิบสามโอเค อ่าอันนี้โจทย์บอกข้อมูลครึ่งหนึ่งของผลสี่สิบสามนะครับทีนี้ครับต่อมาแล้วสามเท่าของจำนวนน้อยนะครับมากกว่าสองเท่าของจำนวนมากอยู่ยี่สิบสามจงหาสองจำนวน นั้นนะอ่านโจทย์สักสองรอบนะครับทำความเข้าใจกับมันนะครับ หาว่าโจทย์หาอะไรโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับอ่าทีนี้โจทย์มาให้ว่าให้หาจำนวนสองจำนวนนั้นถูกไหม ครับเราก็มาหากันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ <coughs> เราสมมุติก่อนนะครับเอาให้หาสองจำนวนเนาะแต่เราไม่รู้เลยว่าไอ้สองจำนวนนั้นน่ะมันคือจำนวนอะไรบ้าง ก็เลยครูสมมุติเลยครับสมมุติเลยครับ สมมุติให้จำนวนที่เป็นจำนวนมากนะครับแทนด้วยตัวแปร x อ่าครูให้แทนด้วย x นะครับ แทนด้วย x นะครับเพราะว่านี่มันบอกว่าเนี่ยของจำนวนน้อยกับจำนวนมากนะครับมันเป็นแบ่งเป็นสองจำนวนอ่าที่ตัวมากกับตัวน้อย อ่า <coughs> ครูเลยให้ตัวมากเป็น x ให้จำนวนที่น้อยเนี่ยแทนด้วยอะไรดีครับ y นะครับ y แทนด้วย y อืม จำนวนมากเป็น x จำนวนน้อยแทน y นะครับทีนี้ครับโจทย์ให้ข้อมูลอะไรอีกครับโจทย์มันบอกว่านี่ที่สีเหลืองที่เราเน้นไว้ถ้าครึ่งหนึ่งของผลบวกของสองจำนวนเป็นสี่สิบสามโอเคจากตรงนี้นี่แหละครับ มันให้ข้อมูลมาครับเราเอามาเลยครับ อ่า เราหยิบมาเลย อ่าหยิบมาแล้วครับจากนั้น อ่าเราก็ดึงมาว่าจากครึ่งหนึ่งของผลบวกของสองจำนวนเป็นเท่าไหร่เนี่ยเนี่ยครึ่งหนึ่งของผลบวกของจำนวนสองจำนวนเป็น สี่สิบสามนี่โจทย์กำหนดมาให้ว่าครึ่งหนึ่งของผลบวกของสองจำนวนนั้นน่ะมันจะได้คำตอบเป็น สี่สิบสามถูกไหมนะครับก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยครับว่าจะได้ จะได้อะไรครับ <coughs> ครึ่งหนึ่งของผลบวกครับแสดงว่าครึ่งหนึ่งคือเศษหนึ่งส่วน สองนะครับครึ่งหนึ่งของผลบวกนะครับของคูณนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยมันคูณอยู่กับผลบวกครับ อ่ามันคูณอยู่กับผลบวกของสองจำนวนนั้นน่ะก็คือจำนวนแรกก็คือ x ถูกไหมลูก อ่าผลบวกคือบวกกันใช่ไหมจำนวนที่สองก็คือ y ถูกไหม นะครับนะมันบวกกันนะครับ อ่าผลบวกของจำนวนสองจำนวนเป็นก็คือเท่ากับ สี่สิบสามนั่นเองนะครับ นี่ได้ออกมาแล้วหนึ่งสมการนะครับต่อมาครับร้อยก่อนนะครับยังไงล่ะนี่เราจะมีเศษส่วนใช่ไหมเราก็จะกำจัดเศษส่วนออกไปก่อนขั้นตอนแรกนะครับ ใครจะคูณสองเลยทั้งสองสมการเลยก็ได้ทั้งสองข้างของสมการเลยก็ได้นะครับถ้าใครไม่งงใครเก่งแล้วทำอย่างนั้นไป แต่ถ้าใครช้านะครับ มาค่อยๆทำด้วยกันนะครับ นี่คูณตัวเลขหน้าวงเล็บเข้าไปข้างในครับ คูณตัวเลขหน้าวงเล็บเข้าไปข้างใน นะ ก็จะได้เป็น เศษ หนึ่งส่วนสอง x บวก เศษหนึ่งส่วนสอง y ครับ ก็จะเท่ากับ สี่สิบสาม อันนี้ครูแค่ปลดวงเล็บโดยการคูณกระจายเข้าไปนะครับ ปลดวงเล็บโดยการคูณกระจายเข้าไป ทีนี้ครับ ทีนี้ทำยังไงล่ะ เศษส่วนน่ะ เออ สมการเราเจอเศษส่วนทำไงให้มันไม่มีเศษส่วน มีเศษส่วนแล้วมันยากใช่ไหม เราเอาเศษส่วนให้มันหายไปครับ โดยการ คูณอะไร ตัวส่วนใช่ไหม มันเป็นสองทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นคูณสอง เอาสองคูณไปมันจะได้ตัดกันถูกไหมลูก นะครับ ครูก็เลยคูณสองทั้งสมการครับ อืม คูณสองสมการ อืม เอาเนี้ยคูณสองทั้งสมการ นะครับ คูณสอง ทั้งสมการนะครับ อ่ะ อ่ะไม่เอา เรื่องใหม่นี้เราจะไม่เขียนอย่างนี้ดีกว่า เราตั้งชื่ออย่างนี้ดีกว่า ไม่ไม่เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ <laughs> เออ เขียนอย่างนี้ก็ได้ หรือใครจะตั้งชื่อเนี่ยเป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็เขียนตรงนี้ว่า อ่ะ เอาสองคูณสมการที่หนึ่งก็ได้ เอาสมการที่หนึ่งคูณสองอย่างเงี้ย นะครับ อ่า นะ อ่ะ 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 ครู ไหน ไหนก็เรื่องบทใหม่แล้วครับ เอา เอาอันใหม่แล้วกัน อ่า นี่ตั้งชื่อเป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ตั้งชื่อเป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ครูก็เลยเอาสมการที่หนึ่งเนี่ยคูณสอง เออ ไหนๆก็บทใหม่แล้วนะครับ เราก็ลองเขียนแบบใหม่ๆบ้างนะ หรือจะเขียนแบบเมื่อกี้ก็ได้ ก็จะได้เป็นอะไรครับ เอาสองคูณสมการที่หนึ่งก็จะกลายเป็นสองนะครับ คูณอยู่กับเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสอง x นะครับ อ่า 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 สอง สองคูณกับเศษหนึ่งส่วนสอง x บวกกับ เศษหนึ่งส่วนสอง y นะครับ อ่า ก็จะเท่ากับครับ สองคูณกับสี่สิบสามนะครับ อืม ทีนี้ครับคูณกระจายเข้าไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ ก็จะกลายเป็น ตัดครับ ตัดสอง ตัดสองนะครับ ก็จะได้เป็น x ครับ x บวกกับ y เนาะ อ่า อันนี้เราคูณกระจายเข้าไปใช่ไหม สองคูณหนึ่งส่วนสอง อันนี้สองก็คูณเศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้ตัดนี่ อ่า ข้างหลังเหมือนกัน สองคูณเศษหนึ่งส่วนสอง y ก็ตัดกันนะ ก็เหลือ x บวก y เท่ากับครับ ทางขวาก็เป็น แปดสิบหก ถูกไหมครับ อ่า อันนี้ครับครูก็เลยตั้งอันนี้เป็นสมการที่สามครับ อ่า นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้โจทย์มันสวยงามแล้วใช่ไหม โจทย์มันสวยงามแล้ว <coughs> ทีนี้ โจทย์ให้อะไรมาอีกครับ โจทย์บอกว่า สามเท่าของจำนวนน้อยมากกว่าสองเท่าของจำนวนมากอยู่ยี่สิบสามใช่ไหมครับโอเคเอามาเลยครับ ครับหยิบมาเลยครับจากสามเท่าของจำนวนน้อยเนี่ยมันมากกว่าสองเท่าของจำนวนมากอยู่เท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้โจทย์มันบอกมาอยู่ยี่สิบสามนะครับอยู่ยี่สิบสามนะครับก็เขียนนะครับ ยี่สิบสามนะสามเท่าของจำนวนมาก จำนวนน้อยอ่ะคำพูดจะงงไม่พูดเยอะแล้วกัน นี่ลองอ่านดูนะครับทีนี้ครับสามเท่าของจำนวนน้อยเออจำนวนน้อยเราแทนด้วยอะไรนะ y นะครับ สามเท่าของจำนวนน้อยก็คือสาม สาม y นะครับอ่าจะได้จะได้ จะได้ว่าอ่าจะได้ สาม y สามเท่าของจำนวนน้อยนะครับ มากกว่าปกติอ่ามากกว่าสองเท่าของจำนวนมากอยู่ยี่สิบสามถูกไหมปกติการหาว่าจำนวนไหนมันมากกว่าจำนวนไหนเนี่ยเอามาทำอะไรกันครับอย่างเช่น สามมากกว่าหนึ่งอยู่เท่าไหร่เอามาทำอะไรลูกลบใช่ไหมสามมากกว่าหนึ่งอยู่สองก็คือสามลบหนึ่งได้สองอันนี้ก็เหมือนกันครับ เอา สาม y ตั้งมันมากกว่าเท่าไหร่ก็เอามาลบครับ มากกว่าก็ลบกับสองเท่า ของจำนวนมากครับสองเท่าของจำนวนมากจำนวนมากเราแทนเป็น x ใช่ไหม สองเท่าของจำนวนมากก็คือ สอง x นะครับ u เท่ากับยี่สิบสามเป็นอยู่คือคือเครื่องหมายเท่ากับ เท่ากับยี่สิบสามนะครับก็จะได้เป็น นี่ ได้แล้วนี่เออ นี่ได้นี่เป็นสมการที่สี่นั่นเองนะครับได้เป็นสมการที่สี่นั่นเองทีนี้ ทำอะไรต่อลูก ได้สมการสองสมการได้สองตัวแปรเราแก้ได้แล้วนะครับเราแก้ได้แล้ว เราจะต้องทำให้ กำจัดตัวแปรโดยการทำให้สัมประสิทธิ์มันเท่ากันนะ เนี่ยอันนี้เป็น สอง x ครูจะกำจัด x ละกันครูจะกำจัด x นะครับ เออกำจัด x ครับ ขอเขียนเลยกันกำจัด x เราจะกำจัด x ออกนะครับโดยการนี่ทำให้สัมประสิทธิ์ x เนี่ยมันเท่ากันก่อนครูก็เลยเอาสมการที่สามครับ สมการที่สามคูณกับ คูณกับอะไรดีนะ คูณกับอะไรดีนะ จาก x ให้เป็น สอง x ก็กลายเป็นคูณกับสองนะครับคูณกับสองจะได้เท่าไหร่ครับสมการที่สามของเราก็คือ สองอ่าสองอันนี้คือสองที่เราคูณเข้าไปนะ สองครับคูณอยู่กับ x บวก y เท่ากับ สองครับ คูณอยู่กับ แปดสิบหกอ่า ทีนี้ครับก็คูณกระจายเข้าไปครับคูณกระจายเข้าไปก็กลายเป็น สอง x บวก สอง y เท่ากับสองคูณแปดสิบหกได้ อ่าหก สอง สิบสองทดหนึ่งครับแปด สอง สิบหกทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับทีนี้ เราก็ ได้และว่าสัมประสิทธิ์มันเท่ากันแล้วนะครับนี่จำได้ไหมเทคนิคการกำจัดตัวแปรนะทำให้สัมประสิทธิ์เท่ากันก่อนแล้วก็เอาสมการเนี่ยมาบวกหรือมาลบกันนะครับทีนี้ขั้นตอนแรกสัมประสิทธิ์มันเท่ากันแล้วใช่ปะเพราะว่าตรงเนี้ยก็ สอง เอ็กซ์ ตรงนี้ก็ สอง เอ็กซ์ เท่ากันแล้วต่อมาครับเอาสมการมาบวกหรือลบกันข้อนี้เอามาบวกหรือลบกันครับให้ดูที่อะไรนะเครื่องหมายใช่ไหมลูกถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเอาสมการมาลบกันถ้าเครื่องหมายต่างกันอย่างเงี้ยเอาสมการมาบวกกันนะครับถ้าจำไม่ได้อย่าลืมมีเทคนิคการจำไปแล้วเทคนิคการเข้าใจใช้ความเข้าใจก็ได้นะครับคือเนี่ยอันเนี้ยเป็นบวกสองอ่ะบวกสองลบสองก็กลายเป็นศูนย์ใช่ไหมเนี่ยลบสองเนี่ยเอามาบวกสองก็กลายเป็นศูนย์ใช่ไหมล่ะเราก็เลยต้องเอาสมการที่สามกับสี่เนี่ยมาบวกกันนั่นเองนะครับครูก็เลยเขียนเลยนะอ่ะขออภัยขออภัยไม่ใช่สามกับสี่ครับอันนี้ครูตั้งใหม่เลยครับเป็นสมการที่ห้าเออสมการที่ห้านะครับครูก็เลยเอาสมการที่สี่ครับทำไมบวกด้วยสมการที่ห้าครับสมการที่สี่บวกด้วยสมการที่ห้าครับก็จะกลายเป็นสมการที่สี่ตั้งเลยครับคือ สาม วาย ลบ สอง เอ็กซ์ บวกกับนะก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับสมการที่สี่คือยี่สิบสามตั้งบวกด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองใช่ไหมครับคิดเลขครับคิดเลขอืมอืมจัดเรียงนะครับจัดเรียงให้เครื่องหมายเท่ากับมันเท่ากันนะครับอ่ะคิดเลขครับถอดวงเล็บครับหน้าวงเล็บอันนี้เป็นบวกแล้วก็ไม่มีตัวเลขถอดวงเล็บได้เลยนะครับกลายเป็น สาม วาย ลบ สอง เอ็กซ์ นะครับหน้าวงเล็บสมการสีแดงก็ถอดได้เลยกลายเป็นบวก สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับ ยี่สิบสาม บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ยี่สิบสาม บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เลยแล้วกันนะครับอ่าครูลืมใส่วงเล็บนะที่จริงใส่วงเล็บนี่ก็ได้นะใส่วงเล็บนี้ด้วยจะได้อ่าแต่ว่าจริงๆก็ค่าเท่ากันเพราะว่าหน้าวงเล็บมันเป็นบวกก็ถอดได้เลยอันนี้หน้าวงเล็บก็เป็นบวกไม่มีตัวเลขก็ถอดได้เลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับเออค่าเท่ากันเลยอ่ะทีนี้ครับต่อ สาม วาย บวก สอง วาย เป็น ห้า วาย นะครับ ห้า วาย ลบ สอง เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ เป็นไงครับ ศูนย์ นะครับหายไปแล้วตัดกันไปนะครับตัดกันไป ยี่สิบสาม บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยอะไรครับ เก้าสิบห้า ก็จะได้ y เนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หารด้วย ห้า ได้ y เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่อ่าตัดเลขครับห้า หนึ่ง ห้า ห้า สามสิบห้าเหลือเศษสี่ใช่ไหมห้าอะไรได้สี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้าอ่าใต้ y เป็นสามสิบเก้านั่นเองนะครับทีนี้ตอบเลยปะไม่ได้ เหลือหาค่า x หาค่า x นะครับอ่าเอาอันนี้ไปไกลๆก่อน หาค่า x เลยครับ หา x นะครับโดยการอะไรเอ่ยจำได้ไหมแทน แทน y เท่ากับสามสิบเก้าในสมการที่เท่าไหร่ดีลูกได้หมดเลยนะครับหนึ่ง สองเอ้าสมการที่สองฉันไปไหนล่ะ สมการที่สองเราไปไหนทำไมถึงเป็นสมการที่สามเลยล่ะ เออไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไร สมการที่หนึ่งสมการที่สาม สี่ ห้าหนูแทนได้เลยทุกสมการนะครับลืมเขียนสองไม่เป็นไร แทนไหนๆก็ได้ครับแทนไหนๆก็ได้ อืมแทนไหนก็ได้ได้หมดเลย ก็ดูที่ตัวเลขง่ายๆที่ครูบอกไปแล้วเพราะฉะนั้นสมการที่สามเนี่ยเลขง่ายสุดใช่ไหม x บวก y เท่ากับแปดสิบหกจบแล้วไม่มีอะไรไม่ต้องคูณอะไรด้วยนะครับครูเลยขอเลือกแทนในสมการที่สามแล้วกันนะครับแทนในสมการที่สามครับก็จะได้เป็น x บวก y เท่ากับแปดสิบหกใช่ไหมสมการที่สามเขาบอกมาสมการที่สามของเราคือ x บวก y ซึ่ง y ของเราได้มานะคือสามสิบเก้า เท่ากับแปดสิบหกนะหาค่า x เลยครับโอ้โหเด็กน้อยมากเลยไม่อยากจะทำและเสียอารมณ์นะครับเราอยู่มสามไม่อยากทำอะไรแบบนี้เลยมันง่ายเกินไป แปดสิบหกครับ บวกสามสิบเก้าย้ายมาลบสามสิบเก้า x เดียวเนี่ยจึงเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ด อาร์ อืม ใช่ไหมใช่ไหม สี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับสี่สิบเจ็ด ตอบได้ยัง ได้ x แล้ว ได้ y แล้วตอบได้ยัง ตอบได้แล้วนะครับ ใช่ไหมมันถามหาอะไรต้องดูที่ว่าตอบได้หรือไม่ได้ดูถามก่อนจงหาสองจำนวนนั้นนะครับได้แล้วนะครับซึ่งเราแทน x ด้วยจำนวนมากก็คือสี่สิบเจ็ดจำนวนที่น้อยเราแทนด้วย y เออมันก็ตรงเนาะเพราะว่า x เนี่ยมันมากกว่า y ใช่ไหมสี่สิบเจ็ดมันมากกว่าสามสิบเก้าเออ เพราะฉะนั้น ตอบเลยครับ อ่าตอบแล้วนะครับว่าจำนวนที่เป็นจำนวนมากก็คือ สี่สิบเจ็ดนะครับเพราะเราแทน x เป็นจำนวนที่มากถูกไหมเนี่ย ถูกไหมอ่าทีนี้จำนวนที่น้อยเราแทนด้วย y ซึ่ง y มันเท่ากับ สามสิบเก้า นั่นเอง เย่จบแล้วนะครับสำหรับโจทย์ปัญหา สอง ข้อนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ยากเลย ตีความไม่ยากเลยเห็นปะ อ่าครูว่าง่ายกว่าเรื่องอสมการของเทอมที่แล้วอีกถูกปะ นะครับ ง่ายกว่าอีกนะ มองปุ๊บแทนโจทย์นะง่ายกว่าเยอะนะครับ ง่ายกว่าเยอะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เจอกันใหม่ ครั้งหน้ากับเรื่องนี้แหละนะครับ อีกสองข้อแล้วก็จบบทนี้แล้วนะครับ อ่าวันนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ